คน พบกับผม komsun เหมือนเดิมนะครับ จากช่องละอองวัฒนเกต ทุกท่านก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ผมหายไปนานหลายเดือนนะครับ เป็นเพราะว่าติดเรียนแล้วก็ติดเกมด้วยแหละประเด็นนั่นน่ะ ตรงนั้นแหละ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเลือกไปยังตรงทั้งหมดด้วยนะครับ เอาล่ะครับ คือผมจะมาบอกว่า ผมจะลงคลิปทุกวันตอนบ่ายโมง 3นะครับ เพราะว่าผมติดเรียนนั่นเอง ก็ใช่ ใช่ ลงคลิปตอนบ่าย เพราะว่ากูติดเรียนนี่แหละ
Mr. Bean coming up next on Cartoon.
แต่ว่ามีวันหนึ่งที่ผมจะลงช้าหน่อย นั่นก็คือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะลงตอนแบบค่ำๆนะครับ ตอน 20 นาฬิกา ไม่สิครับ ลงตอนประมาณ มีวันจันทร์วันเดียวนะครับ ที่ผมจะไม่ลงคลิป ส่วนวันอื่นผมลงหมด ส่วนเสาร์อาทิตย์ผมลงตอนประมาณเที่ยงนะครับ เสาร์อาทิตย์ลงตอนเที่ยง ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ลงตอนบ่าย 3นะครับ เสาร์อาทิตย์ลงเกี่ยวกับ Friday Night Funkin' ครับ Friday Night Funkin' เป็นอะไรเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้เห็นนะครับ ก็ผมมาแถลงเรื่องนี้นะครับ ผมกะจะลงคลิปทุกวันเลยนะครับ ส่วนวันที่ผมไม่ลงคลิปคือวันที่ผมขอพักหน่อยนะครับ เช่นวันจันทร์นั่นแหละครับ ผมจะหยุดการลงคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม คนที่ชอบก็กดไลค์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แค่นี้นะครับ